ส่วนช่วงนี้ค่ะแหลงสักหิ้ดวันนี้น้องสาวนุ้ยก็มีเรื่องมาบอกเหมือนกันนะ เพราะว่าท่านพีระพันธุ์ค่ะเขาเตรียมร่วมมือกับกระทรวงอุตฯค่ะแก้ปัญหาราคาน้ำมันปาล์มส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ลดภาระค่าใช้จ่ายกับพี่น้องประชาชนค่ะรายละเอียดเป็นผือติดตามพร้อมกันในช่วงของแหลงสักหิ้ดกับสาวนุ้ยค่ะ
พีระพันธุ์เตรียมร่วมมือกระทรวงอุตแก้ปัญหาราคาน้ำมันปาล์มส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน
แหลงสักหิ้ดกับสาวนุ้ย
รัฐบาลโดยกระทรวงพลังงานก็ได้ชี้แจงแนวทางการดำเนินงานภายใน3ประเด็นสำคัญฟังให้ดีจ้าอย่างแรกเนี่ยนะการแก้ปัญหาราคาน้ำมันปาล์มตกต่ำโดยแม้ไม่ใช่หน้าที่โดยตรงแต่ว่ากระทรวงก็ได้ช่วยเหลือด้วยการนำน้ำมันปาล์มไปผสมในดีเซลแล้วก็เตรียมหารือกับกระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อหาวิธีแก้ปัญหาในระยะยาวพร้อมเตรียมเสนอร่างกฎหมายควบคุมกิจการน้ำมันเพื่อให้ราคาขายปลีกเนี่ยเป็นธรรมแล้วก็สะท้อนต้นทุนที่จริงด้วยนอกเหนือจากนี้ค่ะเขาก็จะมีการส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์โดยลดขั้นตอนการติดตั้งโซลาร์เซลล์ในบ้านแล้วก็อาคารสำนักงานพร้อมกับจัดหาอุปกรณ์เช่นอินเวอร์เตอร์มาจำหน่ายในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดนอกจากนี้ก็ยังเตรียมใช้งบกองทุนอนุรักษ์พลังงานสนับสนุนเกษตรกรให้เข้าถึงการใช้โซลาร์เซลล์ร่วมกับเครื่องสูบน้ำเพื่อจะเป็นการลดต้นทุนการผลิตจ้าสุดท้ายนี่นะก็จะเป็นการเสริมความมั่นคงด้านพลังงานโดยการเจรจานำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG จากรัฐอแลสกาสหรัฐซึ่งมีราคาถูกแล้วก็การขนส่งก็รวดเร็วกว่าแหล่งตะวันออกกลางช่วยลดต้นทุนค่าไฟฟ้าแล้วก็เพิ่มความมั่นคงด้านพลังงานในระยะยาวทั้งยังดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศอีกด้วยโดยทั้งหมดที่น้องสาวนุ้ยแหลงมาเนี่ยนะก็มีเป้าหมายเพื่อดูแลค่าครองชีพของประชาชนแล้วก็สร้างความมั่นคงทางพลังงานให้ประเทศไทยในอนาคตจ้าบ๊ายบาย